ชุดแต่งนะครับ ชุดแต่ง TRD แท้รอบคันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เอาง่ายๆเรียกง่ายๆว่าโฉมเรียกโฉมชาคิดนะครับโฉมชาคิดเลยโอ้โหผมบอกเลยว่า ออปชั่นเขาเต็มเต็มเลยนี่ ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับท่านผู้ชมนะใครที่หาอยู่รีบเลย บอกเลยว่ารถมันสวยนะแผงประตูเคปลง Kevlar สวยๆเลย ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมครับอาร์ตปัทโล 0804866598 นะ วันนี้นะครับผมมีรถ SUV หรือว่ารถ PPV รถครอบครัว7ที่นั่งเข้าใหม่นะครับมานำเสนอนะครับเป็น TOYOTA FORTUNER นะครับตัวนี้เป็น 3.0 V 4WD TRD ปี 2014 นะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เป็น TRD แท้นะครับเราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างเริ่มต้นจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้านะครับเป็นไงล่ะสวยๆเอาง่ายๆเรียกง่ายๆว่าโฉมเรียกโฉมชาคิดนะครับโฉมชาคิดเลยโอ้โหผมบอกเลยว่า ออปชั่นเขาเต็มเต็มเลยนี่ที่ล้างไฟใหญ่หน้านะครับตรงนี้ครับเหมือนกับปาเจโร่เลยตรงนี้ครับมีที่ล้างไฟใหญ่หน้าด้วยตรงนี้ไฟตัดหมอกนะครับซ้ายขวานะครับสวยๆเลยตรงนี้ ด้านล่างนี่ก็จะเป็น LED นะครับท่านผู้ชมนะติดเสริมมา ชุดแต่งนะครับชุดแต่ง TRD แท้รอบคันเลยนะครับท่านผู้ชมนะชุดแต่งเนี่ยเป็นชุดแต่ง TRD แท้รอบคันเลย มาด้านข้างนะครับด้านข้างจะไม่ใช่ล้อ TRD แล้ว เจ้าของเดิมนะครับจัดทรงเรียบร้อยแล้วครับจะเป็นแม็ก TE 37นะครับก้านตรงออฟ0นะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ยางเป็นยางปี 2021 นะครับล้อแม็กนะครับตอนนี้จะเป็นขอบ 20 แล้วนะครับท่านผู้ชมจะเป็นล้อแม็กขอบ 20 แล้วผมบอกเลยว่ายางปี 2021 แม็กใหม่ๆครับยางนี่ใหม่ๆดอกเหลือๆลึกๆนะช่วงล่างนะครับช่วงล่างเซ็ตเป็นของเทอินมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเป็นของเทอินแล้วนะท่านผู้ชมตรงนี้ผมบอกเลยว่า ช่วงล่างนี่ดีแน่นอนนะครับด้านข้างก็จะมีบันไดข้างนะครับนี่ชุดแต่ง TRD Sport Duo นะครับตรงนี้ฮะ สติกเกอร์นะครับบ่งบอกว่าเป็น TRD เลยรอบคันนะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับนี่สวยๆนะครับท่านผู้ชมนี่ ราวหลังคามีมาให้นะครับพร้อมเลยตรงนี้นะฮะ มือเปิดนะครับมือเปิดเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับท่านผู้ชมนะมือเปิดโครเมียมเลย ที่ผมเอาทำคลิปวันนี้นะเพราะอะไรเพราะอยากให้ท่านผู้ชมรู้นะครับว่าหรือว่าท่านผู้ชมที่กำลังหารุ่นนี้อยู่นะครับที่บิ๊กคามีขายตัวนี้นะครับนี่แผงประตูนี่ครับกริปเลย สวยๆเลยนะครับฮะ Kevlar ตรงฝาครอบสวิตช์กระจกต่างๆด้วยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหสวยอ่ะเอาง่ายรถคันนี้นะครับเพิ่งมาเมื่อวานนี้เองนะครับเพิ่งมาเมื่อวานนี้เอง นี่ครับเม็ดโอเม็ดอาร์คสวยงามเลยครับเรียงเม็ดทุกจุดเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้มา บอกเลยว่าคันนี้แน่นอนเลยใครที่กำลังหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ นี่ครับเป็นไง หัวน็อตนี่ สวยๆนะครับ จัดทรงมาเรียบร้อยแล้วโอ้โห นานๆจะมีเข้ามาสักคันนะครับนี่เห็นไหม แผงประตูตึ๊บ Kevlar โอ้โหสวยกริบ นี่ฮะผมให้ท่านผู้ชมดูแค่ body อย่างเดียวพอเลยเนี่ยเห็นไหม ให้ดูว่ารถมันสวยจริงอ่ะเอาง่าย คิ้วซุ้มล้อ รอบคันนี่ครับชุดแต่ง TRD รอบคัน นี่ฮะสวยๆนะครับ TRD แท้นะครับด้านท้ายก็มีสปอยเลอร์หลังนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับ TRD Sportivo นะครับเห็นไหม ของแท้นะครับของแท้นะครับตัวนี้อ่ะฮะ สวยๆเลย คิ้วโครเมียมคาดฝาท้าย Fortuner ไฟท้าย2ชิ้นนะครับติดกับตัวถังก็ติดกับฝาท้ายตรงนี้โอ้โห โลโก้ต่างๆมีครบนี่ฮะ 3.0 D4D VN Turbo CW Full Time นะครับ VSC คือระบบการทรงตัว TRD Sportivo มีครบนะครับนะตรงนี้ ด้านท้ายครับสวยๆรถท้ายเดิมหน้าเดิมดูยังไงดูแค่หัวน็อตนี่ครับกับเม็ดอาร์คยางขอบฝาท้ายนะครับให้มันมีอยู่ให้มันเป็นของเดิมเท่านั้นครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยงามนะตรงนี้นะครับนี่ กล้องมองหลังมีมาให้นะครับกล้องมองหลังมีมาให้เห็นไหม กล้องมองหลัง standard เลยครับ มีมาให้ สวยอ่ะผมบอกเลยนะตรงนี้ ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับท่านผู้ชมนะใครที่หาอยู่รีบเลยผมบอกเลยว่ารถมันสวยนะแผงประตูแคปลง Kevlar สวยๆเลย นี่นะ สวยเม็ดโอเม็ดอาร์คสวย ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นตัว TRD นะครับดูกันง่ายๆเลยครับ ดูอะไรบ้างดูกันที่ดูที่เอาไงว่าถ้าเกิดเป็นตัว TRD นะครับที่เจ้าของเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับช่วงล่างก็จะเป็นของ TRD โช้คสปริงนี้เป็น TRD นะครับท่านผู้ชมล้อแม็กเป็น TRD แต่นี่เจ้าของเดิมนะครับจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนใหม่หมด ทั้งคันนี่นะ เม็ดโอเม็ดอาร์คสวยๆ นี่ครับตรง ด้านซ้ายก็จะมีนะครับกระจกมองนะครับมองล้อหรือว่ามองมุมอับด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหม มาเสริมเพื่อความดุดันเพื่อความหล่อยิ่งขึ้นนะครับมีฮูดมาให้ด้วยนี่เห็นไหมจมูกมานี่เพื่อระบายความร้อน โอ้โหเอาง่ายว่าท่านผู้ชมนะรถสภาพนี้ท่านผู้ชมเห็นนะ อันนี้มันเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะท่านผู้ชมนะใครที่มาซื้อหรือมาจัดไฟแนนซ์ไป เอาไปสภาพนี้ใช้งานได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูในห้องเครื่องดีกว่าครับว่าเปิดฝาโปร่งหน้ามาแล้วนะครับภายใต้ห้องเครื่องของเขาอะหรือว่าภายใต้ฝาโปร่งหน้าเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนไปรับชมกันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดฝาโปร่งหน้าให้ท่านผู้ชมดูเลยครับท่านผู้ชมนะ อันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับติดโช้คค้ำฝาโปร่งหน้ามาแล้วตรงนี้นะครับแทนเหล็กค้ำฝาโปร่งนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีเหล็กค้ำแต่เจ้าของเดิมครับเปลี่ยนเป็นโช้คมาให้นะครับตรงนี้ ผมบอกเลยว่ารถสวยจริงนะครับนี่สวยๆเลยตรงนี้ดูกันที่คานนะครับเห็นไหม คานยังมีปั๊มเลขอยู่นะครับนี่คือคานเดิม นะครับคานเดิมเลยดูกันอย่างนี้นะครับ น็อตเนิร์ดนี่ก็มีขยับแค่ตอนใส่โช้คข้ามฝาโปรงนะครับผมบอกเลยว่าสวยจริงครับสวยสวยนี่ เดิมทุกจุดเลยนะครับท่านผู้ชมนะเดิมเดิมเลยนี่ฮะ แบตเตอรี่ก็แบตเตอรี่ใหม่นะครับตรงนี้อันนี้ครับแผ่นเพจนะครับไม่ยับไม่ย้วยไม่ยู่ไม่บี้นะครับ แผ่นเพจเดิมๆนะครับคานรับไฟใหญ่หน้าก็ RL เหมือนเดิมนะครับนี่ นะ L นะครับตรงนี้นะครับอยู่เหมือนเดิม นี่ก็ R นะครับนี่ตำแหน่งเดิมเลยอ่ะฮะ รถนี้หน้าเดิมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมหน้าเดิมเลยตรงนี้โอ้โห ผมบอกเลยนะรถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับหรือว่า 3,000 ซีซีนั่นเองนะครับมาด้วยแรงม้านะครับตัวนี้163 แรงม้า บอกเลยว่าทั้งแรงทั้งประหยัดแน่นอนนะครับผมบอกเลยนะครับ เอาไงว่า Toyota เขาออกแบบมาหรือพัฒนามาให้ เหมาะสมกับ การใช้งานของ ลูกค้าอยู่แล้วครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะ เป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมดูในห้องเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเข้าไปดูในห้องโดยสารนะครับว่าเข้าไปแล้วมันจะมี option อะไรบ้างเข้าไปแล้วมันจะแตกต่างกับ FORTUNER 3.0 V ทั่วไปอย่างไรเราไปรับชมกันไปครับท่านผู้ชมผมบอกเลยนะภายในของเขานะเป็นโทนสีดำเลยนะผมบอกเลยว่าเฮ้ย เจ้าของเดิมเนี่ยแม่งดูแลอย่างดีเลยครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพนี้เรายังไม่ได้ทำการเก็บงานแม้แต่น้อยเลยครับนะท่านผู้ชมเนี่ยเราไม่ได้มีการเก็บงานเลยเนี่ยมาสภาพนี้เราก็มาขายสภาพนี้เลยนะโหสวยๆเลยสภาพนี่เบาะนี่กิ๊บๆเลยเบาะหนังนะครับตอนนี้สังเกตง่ายๆ TRD เห็นไหมครับ จะมี ปั๊ม TRD เนี่ยเอาง่ายว่าข้างหลังด้านข้างนี่ก็จะเป็นลาย Kevlar เห็นไหมโอ้โหบอกเลยว่า TRD อ่ะ แตกต่างกับ 3.0V แน่นอนง่ายๆเลยแค่นี้ภายในของเขานี่ฮะ จะเป็น Kevlar ทั้งหมดเลยนะครับง่ายๆจะเป็น Kevlar ทั้งหมดเลยถ้าเป็นตัว 3.0 ทั่วไปนะครับก็จะไม่มีพวกลาย Kevlar นะครับเห็นไหมดูแค่คอนโซลตรงเนี้ยตรงฝาหรือว่ากรอบวิทยุนะครับก็จะเป็น Kevlar แต่เป็นตัวอื่นจะไม่ใช่ Kevlar จะเป็นแค่ black gloss เท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมนี้ผมบอกเลยนะนี่เรามาฟังเสียงรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่ารถนี้เสียงของเขาจะเพราะขนาดไหน
ข่าวกองทัพเรือในช่วงนี้กองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ และกลับมาติดตามรับชม
นี่ผมบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถเดิมนะครับท่อยังไม่ได้ทำเลยครับเป็นท่อเดิมๆเลยนะท่านผู้ชมนะท่อเดิมๆเลยตรงนี้โอ้โหบอกเลยนะ
อีกครั้งในต้นชั่วโมงหน้าครับ
อันเนี้ย ง่ายๆครับสวยเห็นไหม พวงมาลัยที่ผมบอกเป็นKevlar แล้วนะเป็นพวงมาลัย4ก้านนะครับสวยๆตรงพวงมาลัยมีเลยมั้งก็เพิ่ม multifunction นะครับ multifunction โหมดรับสายนะครับโหมดรับสายวางสายจากพวงมาลัยได้ Adaptive Cruise Control นะครับตรงนี้มีมาครบนะครับตรงนี้โอ้โหครบนะครับหน้าจอแสดงผลเป็นหลอดไฟ LED เห็นไหมรถคันนี้เป็นปี 2014 นะครับใช้งานน้อยมากนะครับ 16,481 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ ใช้งานน้อย แล้วก็สภาพก็พร้อมใช้งานเลย ไม่โทรมแน่นอนนะครับ ไม่โทรมเลยตรงนี้นะนี่ครับเดี๋ยวผมจะลดเสียงให้ท่านผู้ชมนะฮะ ตรงมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็จะควบคุม ตรงจอนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่า ใช้งานได้ปกติครบทุกจุดนะฮะตรงนี้นะเรามาดูกันว่าตรงหน้าจอเนี่ยมันสามารถเล่นอะไรได้บ้างครับ เล่นอะไรได้บ้างก็จะมีนะครับ สื่อบันเทิงต่างๆนะครับ ระบบนำทางนะครับมีหมดนะครับ รองรับ สายวางสายจากพวงมาลัยได้นี่โอ้โห FM AM ได้หมดนะครับ ตรงนี้ ระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้เลยตรงนี้ แล้วก็นี้ก็สิ่งพวกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็จะมีครบเลยพนักเท้าแขนมีมาให้นะครับ ช่องเก็บของต่างๆมีมาให้บล็อกนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ฝาครอบเกียร์ก็จะเป็น Kevlar เห็นไหมฮะเกียร์ออโต้ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ออโต้5 speed นะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้นี่ก็เป็นเกียร์4นะครับตรงนี้นะเกียร์4เลย โอ้โหสวยๆขาดไม่ได้ของโตโยต้าครับที่วางแก้วมีทุกรุ่นครับ ที่มีทุกรุ่นเลยตรงนี้ฮะ แล้วระบบ safety ต่างๆนะครับ ก็บอกเลยว่ามี SRS Airbag คู่หน้านะครับ ตัวถังเป็น GOA นะครับ กระจกนิรภัยต่างๆนะครับ ผมบอกเลยว่า Toyota นะครับเขาออกแบบมานะครับ เขาคำนวณเขาวิเคราะห์มาแล้วในการใช้สอยในชีวิตประจำวัน เขาก็จะออกแบบมาให้ safe ทั้งคนขับทั้งผู้โดยสารทั้งห้องโดยสารอยู่แล้วตรงนี้นะครับ เอาง่ายว่าออกรถคันนี้ไป ปลอดภัยแน่นอนตรงนี้ท่านผู้ชมนะ มามองแดดมีกระจกมองข้างนะครับมาฮะสวยๆผ้าหลังคานี่รถปี 2014 กิฟเลยผ้าหลังคานะครับโอ้โหสวยงามมากครับสวยงามมากครับท่านผู้ชมนะเป็นไงท่านผู้ชมผมพาท่านผู้ชมดูห้องโดยสารแถวหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูห้องโดยสารแถวที่2ว่าเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรไปรับชมกัน นี่ครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่2แล้วผมบอกเลยว่าโอ้โห นี่ เป็นหนังลาย Kevlar เป็นไงท่านผู้ชมโอ้โห สวยอ่ะตัดด้วยด้ายแดงโอ้โหท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ พร้อมใช้งานแล้วก็สภาพโดยรวมๆนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์มากนี่ครับเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถว2แล้วจะมีแอร์ทั้งหมด3แถวแล้วตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีจอนะครับ พวกสายบันเทิงนะครับเป็นไงมีจอกลางมาให้ด้วยเป็นไงนะครับท่านผู้ชมนะจอกลางนี้สามารถใช้งานได้ปกตินะครับจะลิงก์กับตรงคอนโซลแถวที่1นะครับเพื่อมาเปิดตรงแถวที่2นะครับหรือว่าจะใช้จะเล่นแยกก็ได้ครับตรงนี้เล่นแยกก็ได้โอ้โห ในไฟ ในกรงในเก่งติดครบทุกดวงแอร์เย็นฉ่ำนะครับนะ นี่ผมเหลือไปเห็นเนี่ยท่านผู้ชมนะ Kevlar ทั้งคัน Kevlar ทั้งคันเลยบอกเลยนี่แตกต่างกับตัว 3.0 ธรรมดาแน่นอนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเข้าไปนั่งห้องโดยสารแถวที่3นะครับว่าการขึ้นลงจะสะดวกสบายไหมเดี๋ยวมาสาธิตให้ดูนี่ครับมันจะมีนะครับ ก้านเบาะตรงนี้นะครับเราก็พับเบาะมานะครับปุ๊บนี่นะครับพับเบาะมานะครับส่วนเราก็จะเลื่อนเบาะมานะครับ มันจะมีตัวสวิตช์ตรงนี้อีกครับมันก็ง้างไปอย่างนี้ครับตรงนี้ครับมันอยู่ด้านข้างอยู่ด้านข้างนี้นะครับท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมไม่รู้นะครับว่าการพับเบาะให้มันเด้งไปข้างหน้าทำอย่างไรนะครับแล้วก็เหยียบบันไดข้างครับขึ้นไปใน ห้องโดยสารแถวที่3นี่ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับผมบอกเลยว่า เอ้ยมันก็เอาง่ายว่าขึ้นลงก็สะดวกสบายนะครับเข้ามาแล้วก็ไม่รู้สึกว่าอึดอัดนะครับ headroom ผมเหลือ legroom ผมเหลือนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับตอบโจทย์การใช้งานของท่านผู้ชมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ เอาง่ายว่าผมขอเสนอหรือว่าแนะนำ TOYOTA FORTUNER 3.0 V TRD ปี 2014 คันนี้ไว้เป็นตัวเลือกให้ท่านผู้ชมอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับท่านผู้ชมนะป่ะเดี๋ยวเราไปทดลองขับรถดีกว่านะครับว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างของ TOYOTA FORTUNER 3.0 TRD คันนี้มันจะเป็นอย่างไรไปทดลองขับรถกันเลยดีกว่าป่ะเราไปทดลองขับรถกันเลยดีกว่านะครับว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างมันจะเป็นอย่างไรนะผมบอกเลยนะ เอาง่ายว่า ในประสบการณ์หรือว่าในฐานะที่ผมขับรถพวก SUV อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่าแตะคันเร่งเมื่อกี้นี้ก็ คันเร่งเบามากนะครับเลี้ยวเนี่ยช่วงล่างไม่ดังตกหลุมไม่ดังเลยนะท่านผู้ชมนี่ ผมบอกเลยนะ เฮ้ยโอเคเลยนะท่านผู้ชมนี่ นะ วงลงวงล้อเนี่ยครับ ผมบอกเลยว่า เลี้ยวอย่างเงี้ยยอยพวงมาลัยไม่มีดังช่วงล่างไม่มีดังนะครับนี่ผมบอกเลยว่า โอเคเลยอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมนะนี่เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับเข้ามาใหม่ยังสภาพนี้เลยถ้ารถมีการเก็บงานอะไรทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมันจะพร้อมใช้งานขนาดไหน เป็นไงท่านผู้ชมนะเนี่ยพาท่านผู้ชมดูรถคันนี้เกือบทุกซอกทุกมุมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังราคาขายกันดีกว่านะว่าวันนี้ผมจะเอารถคันนี้มาขายท่านผู้ชมเท่าไหร่เราไปฟังราคากันดีกว่าไปครับเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหา TOYOTA FORTUNER 3.0 V TRD ปี 2014 นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับพร้อมใช้งานสุดๆเลย เดิมทุกจุดผมบอกเลยว่าสภาพนี้นะครับสภาพนี้เลยยังไม่ได้มีการเก็บงานท่านผู้ชมซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับล้างคาแคร์ทั่วไปใช้งานได้เลยเรามาฟังราคาดีกว่านะครับว่าวันนี้ผมเอา TOYOTA FORTUNER 3.0 TRD ปี 2014 มาขายเท่าไหร่ผมบอกเลยว่าเปิดตัวว้าวมากเลยผมเปิดตัวที่โชว์รูมพิคา 749,000 บาทเท่านั้นย้ำว่า 749,000 บาทเท่านั้นใครที่กำลังมองหาอยู่รีบเลยครับรีบเลยเพราะมีคันเดียวในโชว์รูมของ BIGCAR นอกนั้นก็จะเป็นพวก 3.0V ท่านผู้ชมเห็นไหมครับจะเป็นพวก 3.0V ทั่วๆไปนะครับแต่ตัวนี้นะครับที่คันนี้ที่ผมเอามา ทำคลิปหรือว่าทำรีวิวให้ท่านดูเป็นตัวพิเศษแล้วเป็นตัว TRD รีบจับจองนะครับโทรเบอร์ผมเลยครับ 6598 ยกหูโทรศัพท์แล้วกดเบอร์ผม 0804866598 โทรมาบอกว่าจะซื้อรถคันนี้ เดี๋ยวเซลอาร์ตบริการหนึ่งที่ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนนำเสนอ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com